สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับเกม War Robots กันอีกครั้งนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็อาจจะภารกิจการงานนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ ก็ War Robots ก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งหุ่นและปืนใหม่ๆนะครับ ซึ่งแบบว่ามีความ ประสิทธิภาพนะครับ skill หรือความสามารถหุ่นเนี่ยหรือว่าปืนเนี่ยที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ก็ เราก็ ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับ ทั้งหุ่นและปืนก็เลยแบบว่าว้าวุ่นเลยนะครับ ตอนนี้ สู้ไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> จากที่เคยใช้การเล่นแบบเดิมๆนะตอนนี้ จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่มี อะไรรุ่นใหม่ๆอย่างเขาเนี่ยโอ้นี่อะครับได้นะครับ ก็เลยแบบว่ากำลังหาวิธีต่อสู้นะครับ เลยวันนี้ก็เอา Fafnir นะครับ Fafnir ลูกรักกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ มันตึงๆนะครับ ตัวนี้แบบว่าตึงๆมือนะครับ ตอนนี้ล่วงมาอยู่ถ้วยประมาณ 4,900 นะครับหน่อยๆครับ โหดมากครับตอนนี้ เพราะว่า จากเดิมครับถ้าเราเจอ สายเติมครับ เติมเยอะๆเนี่ยเราก็สู้ยากอยู่แล้ว อันนี้มีพวก ultimate ทั้งปืนและหุ่นครับ แถม มีไททันแบบว่าปืนแรงๆปืนโค้งปืนอะไรต่างๆ โอ้เราก็แย่ครับ นี่นะครับ ที่พอจะสู้ได้ก็มี Curie นะครับ ตอนนี้ก็ได้มา2ตัวแล้วนะครับ ดันเข้าลงหุ่นเลยนะครับ2ตัวเลยนะครับ ก็กำลังดันอยู่ครับ ใช้เวลานิดนึงครับ หุ่นเก่าๆยุคเก่านี่ เป็นขนมให้เขากินเล่นเลยนะครับแหม่ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ โอ้โอ้โอ้ นี่มีเลือดทิพย์นะครับ มีเลือดทิพย์ Curie เดี๋ยวนี้นี่ skill หุ่น แล้วก็ปืน โมดูลแถมยิงยันแม่ แล้วก็ไททันนะครับโอ้โหแบบว่า หลากหลายนะครับ เฮ้ย โอ้สกาลอต แบบหลังๆเฮ้ยนี่หายตัวทัน แหมเกือบแล้วเพื่อนช่วยแล้วเพื่อน กำลังเสริมมาแล้ว ปืนยังไม่ตัน MK1 เลยนะครับ ก็เลยแบบแหมเดี๋ยวต้องอาศัยวิ่งวิ่งหลบๆช่วงนี้ เฮ้ย assist ได้อยู่ มันได้อยู่ครับมา เรียบร้อย assist ตัวหนึ่ง แหมเล่น มันเลยนะครับ Curie นี่ หลายๆตานี่ผมเล่นโดยที่ไม่ลงไททันเลยนะครับ คือมันเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ตายยาก อย่างเกมนี้ก็โอ้โหกดไป4เสาครับ แสดงว่าต้องมี ในทีมใครสักคนนี่มาแบก ให้เราอยู่ แม่ ชิวๆไปเลย อาศัยดักยิงครับ เอ้าได้คิวอีก เยี่ยมเลย หุ่นยุคเก่านี่ ถ้าไม่เก่าจริงๆครับแบบว่าฝีมือสุดๆหรือว่าอัพไปดีๆนี่ สู้ยากเลยนะครับ เจอหุ่นใหม่ แล้วก็แหมอีกปัญหาหนึ่งก็คือตอนเนี้ย เครื่องโทรศัพท์ผมมันก็จะแบบว่ากระตุกกระตุกบ้างครับเป็นปัญหา อย่างหนึ่งที่ว่า บางครั้งเนี่ยสู้เขาไม่ได้เพราะจอมันกระตุก มีแหลกแม่ โอเคครับ เกมนี้ชนะไปนะครับมา ก็ยังเล่นแบบว่าชิวๆพอได้นะครับในลีกมาสเตอร์นะครับ แต่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คงจะมี ใครมาแบกสักคน เพื่อนในทีม หรือเปล่า โอ้แต่ฝั่งแดงก็ ไม่เท่าไหร่นะครับเกมนี้ ถ้วยไม่สูงเท่าไหร่นะครับยังพอได้นะครับ ถ้ามันอย่างนี้ทุกตามก็โอเคนะครับเล่นแบบว่า ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากครับ แต่บางตานี่แบบตึงๆนะครับโหถ้วยแบบมาสูงเลยหมื่นกว่าบางที 7-8 พันก็แย่ครับ พบกับเกมถัดไปนะครับ ด่านแคนยอนนะครับโอ้โห อย่างนี้ต้อง ใช้บริการ หุ่นไครซิสนะครับ หุ่นไครซิสก็ sniper นะครับแต่ต้อง สายตาต้องดีนะครับเล็งเป้าให้ดีครับ เอายังไงวะเนี่ย อันนี้ใครรู้บ้างนะครับผมสงสัยมานานแล้ว พอยิงไปแล้วเราช็อตนี่มันคือยังไง เป็นเพราะอะไร เฮ้ยยิงแล้วตาบอดไม่งงเว้ย skill ของหุ่นตัวไหนวะ โอ้โหเรียบร้อยเลยเว้ย โอ้ เลเซอร์แรงน่าดูเลย อัพมาดี อัพมาดีมากเลยครับโอ้ ยิงตามยิงตามอีกโอ้โห ว้าวเจอเพื่อน เหล่าพี่น้องคูรี่ โอ้เจอพี่น้องครับ วิ่งกัน3ตัวเลย โอเคอาศัยหลบ หลังก้อนหินนี้ก่อนดีกว่ามา ดักยิงนี้ดีกว่า เอา assist ไป นี่แรปเตอร์ มีตัวตึงมาแล้วครับเพื่อนในทีมมีแรปเตอร์ครับนี่แล้วก็ น่าจะโอเคครับ โดดขึ้นมาก็สวยนะครับคิวไปเลย ครับสถานการณ์ เหมือนจะได้เปรียบนะครับตอนนี้ก็4-1เสาแล้วครับกดแล้ว4โอ้เพื่อนยังโหดเลยเพื่อนในทีมครับ น่าจะตึงสุดๆอะ ไม่ถึง3 นาทีเนี่ยกดไป4เสาไปบุกถึงบ้านเขา โหดจัด เราก็ใส่ support นะครับ ระยะไกลครับเพื่อความปลอดภัย โอ้ assist มาแล้วครับไททันมา โอ้ อะไรมันเนี่ยโอ้ย เจอไททันส่องไกลเว้ยตัวใหม่ โอ้โหตายไม่รู้ตัวเลย ชาดอโดดเข้ามาตรงกลางนี้ก็ เสร็จสิครับ จัดไป ช่างแอร์ <laughs> ปืน น้ำแข็งไททันหนาวไป แม่ นึกว่าจะได้ assist สักหน่อยยังดี ไม่ได้ น่าจะไม่มีปัญหาครับสำหรับเกมนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวนี้ หุ่นปืนมันแรงจริงๆครับ ไม่ถึง10 นาที จบเกมแบบ เร็วๆนะครับเกมนี้ใช้เวลาไม่นาน นี่เรียบร้อยชนะไปครับ มันๆนะครับผมยัง ได้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่นะครับชมในวันนี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม พบใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ